สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดหรือว่าอ่าวแขวงเภานะครับ อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นแล้วครับ ประมาณสี่โมงเย็นครับ โอ้ลมเย็นดีครับผม ส่วนตรงนู้นก็จะเป็น รีสอร์ทที่พักหมดเลยนะครับริมตรงนู้นนะครับ เมื่อกี้ก็ไป survey ดูมาแล้ว พอดีเราก็ยังไม่ได้ที่พักเดี๋ยวจะขี่วนไปอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ เย็นมากแล้วนะครับ แต่วิวมันก็ค่อนข้างดีนะ ขี่ไปมารอบนึงแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวไปหาถ่ายรูปสักครู่นะครับ หาดแขวงเภาตรงนี้ก็เป็น หมู่บ้านชาวประมงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเรือของชาวบ้านนะครับ จอดรอเพื่อที่จะออกไปหา ปลาในทะเลนะครับ ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบนะครับ อีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะมี สะพานยื่นออกไปตรงด้านนู้นนะครับที่ว่าคนออกไปเยอะๆตรงด้านนู้นนะครับ ก็ มีสะพานเห็นเขาไปตกปลากันเต็มเลยครับ นี่ครับผม ปากอ่าว นี่ก็เป็นเรือนะครับ นี่ครับเรือพร้อมที่จะออกไปหาปลาแล้วนะครับ โอ้วิวดีครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับ